อย่าหลอนเกียร์ไปต่อสู้กับผู้ใดถ้าท่านสู้ไม่ได้จะลายไปลาง ทูลกระหม่อมเพคะอย่าวู่วามเพคะ เธอไม่ฉันวู่วามแล้วเธอจะทำยังไง พระองค์เองคงทรงทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ขุนดาบสอยดาวเป็นใคร <coughs> ขุนดาบสอยดาวเป็นแค่เพียงสามัญชนคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น พระองค์เป็นถึงกษัตริย์ พระองค์หาควรที่จะลดพระเกียรติไปต่อสู้กับเขาไม่โอ้ แล้วปล่อยคนสามัญมันเหยียบหน้าเราเล่นอย่างนั้นเหรอไม่ใช่อย่างนั้น ทูลกระหม่อมเพคะ เวียงทองเรายังไม่สิ้นคนดีก่อนนะเพคะ เธอจะทำยังไง พระองค์ทรงรับสั่งให้ทหารที่ไปประกาศทางวิทยุสิเพคะว่า <coughs> พระดาชายชาตรีอกสามศอกในดินแดนเวียงทองนี้ ผู้หนึ่งผู้ใดมีความสามารถไปปราบปรามขุนดาบสอยดาวได้แล้ว ถ้าจะมอบตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองกับผู้นั้น ถ้าลองรับสั่งแบบนี้ที่เพคะหม่อมฉันคิดว่าคงจะมีคนไปปราบปรามขุนดาบสอยดาวได้อย่างแน่นอน ทรงรับสั่งที่เพคะ กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีฉันใด เวียงทองก็ไม่สิ้นคนดีฉันนั้น ไปประกาศฐานพูนพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ พระจอมวังสั่งเสร็จก็จะเด็ดกลับ มารับคำแล้วลานังว่ากัน รับคำลาบาต้นละลนละลานผลจัดการโฆษณาทั่วตานี ตัดว่าพุทธวิทยุกระจายเสียงก็พร้อมเพรียงไปทั่วแคว้นแดนกรุงศรี วิทยุตลอดไปในตานีจะยกคดีบัวซาหมายควาง เออยหมายควาง ท่านหนุ่ยเตงคนใหญ่ก็มาไหว้ครับแยกยัดรับรามใจท่าท่ามา เรื่องอะไรเตงทนายพาค่ายมาแจ้งกิจ้าบอกเล่าให้เราฟัง เตงเอ้ย สวัสดีแล้วกับท่านเศรษฐีผมดอก เอาไป200ไอ้เตงก็บอกอาปากเนี่ยแม่มได้เบี้ยทันที พออาปากเขาได้แล้ว200ไอ้เตงนี่ถ้าเป็นนกเขาจะว่าตัวนี้น่าเลี้ยง กู้ทุกที่จำทุกเบอร์ทุกที่ กูถ้าเป็นเขานกเขาจะว่ากูนี่น่าปิงเหยียดแหมมกู้ทุกที่ค่อยกินเรื่นทุกที่ มีอะไรนายเท่ง คือวันนี้กับตันเศรษฐีผมดอกดำเอาไป300เอาโลกเอา แล้วจิ้มไม้ไอ้เปรตนี่ต้องจิ้มไม้แต่ไปติง ไอ้เติงมันย่อจะไม่รู้กี่เส้นกี่ลานแล้ว แต่เติงก็จัดไม่ด้วยเหยียดแม่มากไม่ไปยับรุ่นเป็นใจเบียกลงเศรษฐีไม่ได้เหยียดแม่ไปพอ เพราะก็จัดตั้งใจ วิทยุก็ปราดประกันจิบดอกใจเมียกับ เอาไป500เอาโลกเอา ได้กับใครที่ไหน ได้กับใครแก่ไหนก็ได้หนึ่งพันเอาไปกันเอาโลกเอา ไม่เอารถที่ขับไปได้ที่เบียร์นี้ ได้ไหม คือมันได้ที่ <coughs> มาคืนนี้พ่อมกวางก้าววิทยุประกาศมาว่า ดินแดนเวียงป้าพูนในเมืองหน้าด้านของเมืองเวียงทองกันทุกตีนแต่ฝ่ายยับเยินในน้ำมือคุณดาบสร้อยดาว คุณดาบขู่ใจของกษัตริย์รัชโชกาเองปนครเวียงป้า <coughs> ทีนี้พระราชา รามอินทราได้ประกาศทางวิทยุว่าผู้ใจชาติยกร่ำทรอกคนหนึ่งคนใด แต่มีความสามารถไปปราบปรามคุณดาบสร้อยดาวได้แล้วท่านจะมอบตำแหน่งคุณพลแห่งเวียงทองให้กับผู้นั้น แล้วมึงจะให้กูไปอาสาสู้กับคุณดาบเหรอ กูจะว่าจะไปสู้คุณดาบเลยกับลูกหมาตาเปียกกูก็ไม่เคยคิดสู้ ผมไม่ได้คิดปนันกับท่านเศรษฐี <coughs> ผมคิดแต่เพียงว่าเศรษฐีเข้าไปกราบเรียนในองค์สมเด็จราชา ว่าบัดนี้บุคคลที่ควรแก่ตำแหน่งคุณพลแห่งเวียงทองเกิดมีขึ้นแล้ว แล้วอันนี้คุยแต่งกับแล้วอันนี้ <coughs> แล้ว ไปเลย แล้วแต่พระราชาถามกูว่าเป็นใคร ท่านก็บอกว่าเด่นเรื่องซักโลกใจต้นคนเดียวตันคุณปนไปและนางจันหอมที่โรงรับซักประงานชีวิตเสมอ16 ปีที่แล้ว ทีนี้ท่านพระราชาถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ไหน <coughs> ท่านก็บอกว่าส้มปานต้องชั่วดีคุณดาเพ่งเวียงทองได้เลี้ยงไว้ที่วัดป่าเลไลและคุกปลื้มเพลงดาไปจำนี้จำนานทุกอย่างเมื่อคุณดาบสร้อยดาวกาเด่นเรื่องซักตายแต่น้องเป็นพ่อนไปไหนเดี๋ยวละกับเตไม่ต้องเป็นของตันเจตี้ป้อมดอกดำ เอาไว้5,000เอาโลกเอา ว่าแต่ว่ากูไปกราบเรียนพระราชาเรื่องนี้บงจะเชื่อกูเหรอเอาต้นไม่ต้องห่วงคนรวยบอกให้ได้ใครก็เชื่อไป อย่าว่าต้นไปบอกพระราชาเรื่องนี้เรื่องต้นไปบอกพระราชาว่าวันนี้ต้นยกจุบยอดในกูนุ่นติดเครื่องบินเซ่ลำก็เชื่อ มึงเอาเบี้ยไปกินน้ำชา500กูเข้าวังก่อนแล้ว ใช่กูก็รอยเดี๋ยวแล้ว กะไร ไม่กูข้อเปล่าๆคนระดับมึงก็เบี้ยที่รอยเปรต เอาแล้วสัก500ถ้าเป็นนั้นขอบคุณเพิ่น500ก็เอาแต่ว่าถ้าอยากได้ใบสีม่วงก็โค้งๆเลย อย่างนี้แม่มกูไม่ให้กินน้ำหวาน ไม่ก็แล้วไป ระหว่างแพทย์และแม่นยำเตือทำได้ต้องการให้เด่นเรื่องตายไวสังฆา เป็นเจตีรำใจตั้งใจมาไปปรางพระกราบทูลข้ามูลความ เอ่ยข้ามูลความ มาถึงหน้ามาลังนางกราบบากษัตริย์โตเดชสังเกตนะ เป็นเศรษฐีรำใจตั้งใจมาพระราชาไต่ตามไม่ตามเกรง ควรมีควรแล้วแต่โปรดราชา หล่นโทษหล่นแก้ว ควรไม่ควรอะไรเพราะหล่อนโตหล่อนแกวเรียนตาทรัพย์สินอยากกินแดง ถวายบังคมพระยากาเอ้ย สวัสดีเศรษฐีหนุ่มรามชัย ถวายบังคมพระแม่เจ้าพระยากาเอ้ยสวัสดีนะคะท่านเศรษฐีหนุ่มรามชัยวันนี้ลมอะไรพัดท่านมาถึงนี่ล่ะคะลมบ้าหมูชักพระยากา วันนี้ลมบ้าหมูชักพัดมาหรือเศรษฐีพระยากา เศรษฐีมีอะไรฮะที่ได้มาเฝ้าวันนี้ <coughs> ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพระยากาเอ้ย ข้าได้ฟังข่าววิทยุประกาศ ว่าผู้หนึ่งผู้ใดมีความสามารถ ไปปราบปรามขุนดาบสอยดาวได้แล้ว <coughs> พระองค์จะมอบหมายตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองกับผู้นั้นไม่ใช่เหรอพระยากาใช่แล้วว่าไง เศรษฐีจะอาสาไปต่อสู้เหรอโอ้ย ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพระยากาเอ้ย กล้าอย่าว่าจะไปต่อสู้กับขุนดาบเลยพระยากากับลูกหมาตาเปียกก็ไม่เคยคิดสู้ แล้วมากราบเรียนกราบเรื่องอะไร <coughs> ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพระยากาเอ้ยก็จะมากราบเรียนพระองค์ทรงทราบว่า บัดนี้คนที่ควรแก่ตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองเกิดมีขึ้นแล้วพระยากา เขาเป็นใครที่ไหน ก็จะเป็นใครที่ไหนพระยากา <coughs> ก็เด่นเริงศักดิ์ลูกชายโทนคนเดียวท่านขุนพลไพ่และนางจันหอมที่พระองค์รับสั่งประหารชีวิตเมื่อ16 ปีที่แล้วพระยากา โอ้ ขุนพลไพ่นางจันหอมก่อนตายท่านก็มีลูกมีพระยากา <coughs> เดี๋ยวนี้เด็กคนนั้นอยู่ไหน สมภารทองจูอดีตขุนดาบเวียงทองในเลี้ยงไว้ที่วัดป่าเลไลพระยากา ตอนนี้อายุ19แล้ว ขุนดาบสอยดาวหรือ สมภารทองจูได้ฝึกปรือเพลงดาบให้จำนี้จำนานทุกอย่าง <coughs> พอที่จะต่อสู้ขุนดาบสอยดาวได้สบายมากเลยพระยากา เพื่อประเทศชาติเพื่อมาตุภูมิเพื่อเกียรติคุณของคนไทย พระองค์ทรงรับสั่งให้เด่นเรืองศักดิ์ไปต่อสู้เถอะพระยาค่ะและจะนักแห่ๆเลยพระยาค่ะ เราขอบใจมากท่านเศรษฐีรามชัย <coughs> ที่นำข่าวเรื่องนี้มาบอกกับเรา ก็ถือว่าท่านต้องการจะทำความดีกับแผ่นดินเกิดต้องการทำความดีกับชาติบ้านเมือง คนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองควรจะปูนบำเหน็จรางวัลไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเศรษฐีรามชัยนำข่าวเรื่องนี้มาบอกเรา เราขอปูนบำเหน็จรางวัลให้ท่านเศรษฐีไป200 ล้าน รับไปเศรษฐี รับสิ นี่มัน200ไปก็ถูกต้อง200อยู่ตรงนี้ล้านอยู่ตรงนี้ โอ้ย จ่ายไม่หมดไปยังไงกล่าวถวายบังคมลาไปยังไง ทรงรับสั่งให้เด่นเรืองศักดิ์ไปต่อสู้ที่เพคะ เธอลืมจะแล้วเหรอ ว่าเมื่อ16 ปีที่แล้วเราเคยรับสั่งให้ประหารชีวิตพ่อเขาครั้งหนึ่งแล้ว ถูกต้องค่ะ วันนี้เรารับสั่งให้เขาไปต่อสู้อีกเหรอ ก็เขาไม่ขัดคำสั่งพระราชาหรอกค่ะ คนที่ขัดคำสั่งกษัตริย์ก็คือคนตายแล้ว ฉันอยากจะถามอะไรเธอหน่อยนะค่ะ ฉันถามเธอว่าถ้าเด็กมีความผิด ก่อนที่ผู้ใหญ่จะยกโทษให้กับเด็กเด็กควรจะทำยังไง เด็กควรจะขอโทษผู้ใหญ่ถูกต้อง แล้วถ้าผู้ใหญ่มีความผิดล่ะฮะ <coughs> ผู้ใหญ่จะขอโทษเด็กมั่งไม่ได้เจ้าหรือ แล้วท่านจะทำยังไงฉันจะเดินทางไปยังวัดป่าเลไลวันนี้ ไปด้วยตนเองหรือไปก็ถูกต้อง ประการแรกฉันจะไปเยี่ยมนมัสการพระท่านทองจูอดีตขุนดาบของเรา ประการที่สองก็จะไปขอโทษเดนเริง และประการที่สามก็จะถือโอกาสเยี่ยมเยือนประชาชนแถวนั้นด้วย จะไปเยี่ยมประชาชนหรือจะไปด่าประชาชนล่ะคะไม่ เรื่องอะไรไปด่าประชาชนไปเยี่ยมเขา ต้องแลลูปยาตุข้อเมียถ้ามีข้อแล้วก็อะไร จะที่ให้ไปละ ในว่าปรือเด่นฮะ เจ้าก็มาพอล่วงนี่ว่าปรือ พ่อหลวงที่ขอเมียทีอ่ะออกห่าน กูเป็นพระเด่นนะ พระนี่มีหน้าที่จันลงศาสนา มีหน้าที่เดินตามรอยพุทธบาทของพระองค์ ไม่ใช่มีหน้าที่ข้อมีไอ้เด็ก แต่ว่าถ้าว่าพระไปข้อดีว่าทรอกไปข้อเลยบ่หรอก ดีว่าตรงนั้น เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ถือว่าถ้าว่าเบียร์วัวกันมากไม่พอกับเบียร์ติ้นยัง เบียร์ป้าป้ากันยัง เบียร์ปัจจโบทุกโคกันยัง เบียร์ที่เตาใกล้กุดกันยัง กูบวชโรคีที่ปีเดี๋ยวกูม่อนใกล้ลักลังใกล้ตกคืน ใกล้แม่มึงเบอร์ใดกุศลาตมา ที่รอยจนใกล้กุดเรา มันพิษตามกันไอ้ปลาก็มีให้กูมืด อย่าทำเต้าแต่หนังเฉยๆเรื่องก็เทวดามาไม่เกี่ยวหรอกกูจัดเพลงก็ก้นจุยไป ถ้าพ่อหลวงไม่ขอให้เดี๋ยวเรื่องมันยุ่งกับใหญ่โตแน่ ยุ่งใหญ่โตเรือ <coughs> คือถ้าเศรษฐีไม่ไปขอเศรษฐีไปขอก่อนเรื่องมันยุ่ง ถ้าเศรษฐีขอใคร ขอเป็นพ่อลูกสาวตาพัดอะ ถ้าเศรษฐีไม่ขอก่อนแล้วเรื่องยุ่งกับใหญ่โตยุ่งไรผมวันที่เขาแต่งงานมันจะฆ่าเศรษฐีเนี่ยไม่ดีว่าไปกูได้ทวด โอ้กับแกตาพอล่วงมือว่าการกา ให้ว่าโบบเราอย่างมั่งเลยเหรอแต่แกยิงทวดเลย หลักยิงเขา กูว่าไปข้อไม่เด่น สู้ต้องเห็นใจมั้งแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนข้างวัดก็ไม่ไกลใส่บาตรเลยกับเรากับมั่งแกรู้เปรต ที่ตั้งเด่นตั้งเด็กวัดเปรต กูก็ให้ใจก็ยันแม่มโลกี้หัวดแล้วไม่โทกตัวเดียว แต่มั่งควรนะรู้เนี่ย แล้วจนไม่ใจตามตำรากู ใจตำรากูโทกตกวัด ใจเปลือยยันแม่โทกตกวัด หนึ่งร่องกรองตีสามสี่ห้ายังหกเจ็ดแปดตังเก้ายังรุ่นมี แม่มใครเจอตาตามที่กูว่าตาพิษกูไอ้ข้ากูจะ โตกเลยก็เจอตั้งเล่มกับโตกเลย มาโตกไหม แล้วแต่ดวงคนเรา ดวงดีกับโตกดวงไม่ดีกับโตกไม่โตก กูเจอตั้งเล่มก็อย่างแม่มอย่างพิษ มันเจอหรือตั้งเล่มเดี๋ยวพิษ เจอ เม็ดตั้งเล่มกูเจอ ตู้บาทตู้บาท กูเตือลงทุนพันได้ลบหกโรยแต่ว่ามันได้โตเบิกที่อย่างปิด ปิดเหยียดแม่มึงเจอเปลือตั้งแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าถึงรุ่นรุ่นรุ่น กูเจอตั้งแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้ารุ่นรุ่นรุ่นแล้วมันออกเหยียดแม่มึงได้จะกินมึงออกรุ่นรุ่นสีก กินกูอีกเดียว พอวันนั่งเดี๋ยวเหล่ากูเจอเหล่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้ารุ่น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 สีกกูเจอ ดักไว้ มันไปออกจะดีแม่มึงจ้ะ กินกูอีกเดียว วันหลังเดี๋ยวกูเจอแล้ว กูเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้ารุ่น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 เด็กอย่าที่แม่มถึงกูรักอย่าแตนแม่มไว้ตู้นึง มันบอกเจ็ดปีเมียจ้ะ กูเย็ดแม่มึง นั่นนะเหยียบเหยียบเหยียบขวากันแบบตบตรงเหมือนกันในยิบก็อย่าเหยียดแม่ม กูว่าไปข้อไม่ได้เนอะ ถ้ามาหลวงให้ของให้เรื่องมันยุ่งกันแน่ยุ่งเป็นยุ่งกูไม่ก็กูเวียนหัวกู <coughs> ไม่รู้ใกล้มาดอก <coughs> จักเดียวนึงพระราชามาวัดมากราบพระโยคีดีนักนะ หลายปีแล้วไม่ประสบพบหน้าตาเจอหน้าครั้งนี้แสนดีใจ จำผมได้หรือไม่พระคุณเจ้า นมัสการพระคุณเจ้าทองชูถวายพระพรพระองค์พระคุณเจ้าจำผมได้ไหมไม่มีวันที่อาตมาจะลืมพระองค์เลย พระคุณเจ้าสบายดีนะสบายตามอัตภาพ พระองค์สบายดีพระองค์สบายดี <coughs> พระคุณเจ้า ว่าไรพระองค์ ผมมาในคราวนี้ก็อยากจะเจอเด่นเรืองศักดิ์ลูกชายโทนคนเดียวท่านขุนพลพ่ายนางจันหอมอ๋อ <coughs> ถ้าพระองค์อยากจะพบเด่นเรืองศักดิ์กันนั้นนะเด่นเรืองศักดิ์หนังอยู่ข้างล่างพระองค์ <coughs> พระเลี้ยวหันปั้นมาพบพระปัก พอเห็นเด่นเรืองศักดิ์และนึกรักนักนะ <coughs> แต่สักนิดจะไม่ผิดคุณพลไปบิดาพอลังน้ำตาก็กอดเจ้า เดนะ ว่าสาวใจ เด่นครับ เด่นครับ ไม่มีการต้อนรับกันเลยนะ เจ้าหน้าที่มายืนเหมือนวัวลักวัวโต สงสัยวัดเหยียดแม่นี่คอมปีน คอมตั้งปลาคอมตั้งครก มายิงให้ตายเม็ด เป็นเรื่องอื่นแล้วเรา ไม่รู้เรื่องไร นี่เจ้าหน้าที่มายืนคุมอยู่เราไม่มีพันเล่เลยเราไม่ต้อนรับเลยนี่เจ้าหน้าที่ นี่ยืนเกี้ยวอยู่ ไอ้นั่นมันออดรอบรัง เพิ่นรื้อเรารอบรังเป็นพิษย่ามเลย เป็นพิษย่ามแต่เป็นโต๊ะย่ามมันตายโอ่งแล้วแล้วเป็นไอ้ก้อมจุ่มนั่นแหละ นี่เตรียมได้รอดจะผมเป็นพิษย่าม แต่ว่าลูกโตเป็นพิษย่ามเพลงเงิน เพลงแล้วหยัดแดดแม่นอนเพลงข้างในตายายนั่นมันซื้อไปแดกก็ กูจัดหัวเรา ได้เครื่องแบบวินจะทำของแกง เคยว่าได้เป็นหนอท่อ เรานี่เป็นหมากว่าทู่เลยอย่างแม่เราไม่ทราบเบง ทู่เป็นไร เมื่อวานก็เป็นเรา รัดดวงก็เป็น ไอ้ต้องสำคัญแต่เพื่อนเป็นบุคคลสำคัญไอ้ต้องไม่โบมั้งสำคัญเหยียดแม่มเลยมั้งเป็นกลาก กันอยู่ที่กูอย่างไรกูเขาแต่กูอย่างเกี้ยวเลยก็ เขาขึ้นต้นแน่ต้องว่ากูกลัวแล้ว เดนครับ พ่อเห็นเดนแล้ว อดคิดถึงขุนพลพ่ายไม่ได้ ทำไมเดนเหมือนขุนพลพ่ายอย่างนี้ลูก ก็ผมเป็นลูกของท่านเนี่ย เดนครับพ่อมาขอโทษ ท่านขอโทษอะไรฮะ อย่าเรียกท่านเดี๋ยวลูกเรียกพ่อสิ พ่ออนุญาตให้เดนเรียกว่าเสด็จพ่อนะ พ่อน่ะไม่มีลูก พ่อจะชดใช้บาปกรรมของพ่อที่ได้ประหารชีวิตพ่อของเดน พ่อจะขอรับเดนไว้เป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและอุปการะเดนไปจนกว่าชีวิตพ่อจะหาไม่ ลูกขอบคุณนะเด็ดพ่อ เดนไม่โกรธพ่อนะไม่ครับผมไม่เคยโกรธท่านนะ อย่าท่านเลยลูกโกรธพ่อไม่ครับเด็ดพ่อไม่โกรธพ่อฮะพอดีใจ ดีใจจริงๆที่เดนไม่โกรธพ่อ <coughs> หัวเล็กชื่ออะไร เจอแล้วครับ แต่ดาวจำผมได้ไหม จำได้ จำแบบเลยไม่รู้ใครครับครอบครัวเนี่ย มึงจำกูได้ไหมจำได้ก่อน มึงชื่อหลำครับ หลำเฉยๆ ใช่ทุ่งก่อนต่อหลำ กับเจ้าเมืองนี่ก็เห็นไหมมันอย่างปาน ไม่ใช่ปานทำไมนี่ก็ได้ทุ่งก่อนไปแล้วบาเราก็ต่อตาในอิดกัน คนมาเราก็ได้ทุ่งไปขนาดกูนี่เอาเมียเองก็กูอย่างได้ทุ่ง